สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการทำอักษรศิลป์ด้วยโปรแกรม Powerpoint กันนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยากค่ะ ลองไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรม Powerpoint ขึ้นมา เห็นไหมคะ อันนี้คือโปรแกรม Powerpoint ที่อีใช้อยู่ค่ะ แล้วกดไปที่แทรก แล้วก็ไปที่ อักษรศิลป์ตรงนี้ค่ะ ที่มีตัว A เขียนว่าอักษรศิลป์ เลือกอักษรมาหนึ่งตัว แบบไหน แล้วเราก็พิมพ์คำที่เราต้องการไปนะคะ อย่างเช่นวันนี้อีจะพิมพ์คำว่า สวัสดียามเช้าก็แล้วกันค่ะ สวัสดียามเช้า เราก็พิมพ์เข้าไปแบบนี้นะคะ พอได้ คำแล้วเราก็ไปดูตรงนี้เลยค่ะ อักษรศิลป์ เราก็มาเลือกเอานะคะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ ว่าจะเอาแบบไหนดี เนี่ยค่ะ มีตัวโค้ง ตัว เว้า ตัวงอนอะไรเยอะแยะเลยค่ะ เราก็มาเลือกดูสักแบบหนึ่งนะคะ เอาแบบที่เราชอบอีก็จะเลือกตัวนี้ค่ะ พอได้ตัวนี้มาแล้ว เราสามารถขยายหรือย่อได้นะคะ โดยกดไปตรงมุมนี่ค่ะ ขยายได้ ก็จะได้ตัวใหญ่ขึ้น ความกว้าง ความสูง เรากดตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้จะเอียงซ้ายเอียงขวามากน้อยแค่ไหน ปรับแต่งเอาได้นะคะ พอได้ตัวอักษรแล้วเราก็มาลองใส่สีตัวอักษรกันค่ะ โดยการกดไปที่นี่สีข้อความ เราก็เลือกสีได้ตามใจชอบอีก จะเอาสีอะไรก็ได้ เห็นไหมคะ หรือไม่ก็มากดตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าพื้นผิวด้านล่าง ก็จะมีรูปแบบพื้นผิวให้เรานะคะ จะเป็นสีม่วงสีฟ้า สีชมพู อีเลือกสีชมพู เห็นไหมคะ เราก็จะได้พื้นผิวตัวอักษรที่เป็นสีชมพู จะมีลวดลายนิดหน่อยค่ะ หรือไม่ก็ มาตรงนี้ ตรงที่คำว่ารูปภาพ เราสามารถไปใส่รูปภาพที่เราดาวน์โหลดไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เราก็จะได้สีอักษรตามที่เราต้องการ คลิกเข้าไปค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีสีอักษรไว้แล้วนะคะ ก็จะมีภาพพื้นหลังไว้ ตัวนี้ชอบใช้ค่ะ เห็นไหมคะ หลายๆสีเลย เวลาทำแล้วสีจะออกมาสวยแน่ สวัสดียามเช้าก็จะหลากสีเลยค่ะ ดูแล้วก็จะสวยงามสดชื่น ขยายตัวใหญ่ได้ หรือไม่ก็เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์รูปแบบตัวอักษรได้ด้วยเช่นกันนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ก็ง่ายๆ เข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ รูปแบบตัวอักษรเราก็เลือกว่าจะเอารูปแบบแบบไหน ก็จะมีเยอะแยะให้เราเลือกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเขียนตัว อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลย แล้วก็เลือกดูนะคะว่าต้องการแบบไหนเนี่ยอีก็จะเอาแบบนี้ ก็จะได้ทั้งรูปแบบอักษรแล้วก็สีแล้วก็ อักษรศิลป์ที่เราต้องการค่ะ แล้วเราก็เอาไปทำภาพหน้าปกหรืองานที่เราใช้อยู่ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆไม่ยากทำได้ทุกคนค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ